One, two, three, four. Spending 70 hours just to be in Monterey with you. 3 hours in and we're talking about.
มาเริ่มสร้างกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เขาใหญ่ หลังนี้ลูกค้าต่อเติมหลังคาด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งพูดง่ายๆด้านข้างสองข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะ เป็นวัสดุไวนิลรอบเลยค่ะ พอติดตั้งหลังคาเสร็จแล้วเนี่ย พอยืนอยู่ใต้หลังคาก็คือเขาใหญ่นี่บรรยากาศดีแล้วนะคะ แล้วก็พอยืนใต้หลังคา ตอนที่มีแดดร้อนเนี่ย อากาศก็คือยังใต้หลังคาก็ยังเย็นอยู่นะคะ โครงหลังคานะคะมีความสูงประมาณ 4 เมตรนะคะ ซึ่งปกติทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นบ้านหมู่บ้านจัดสรรทั่วๆไปความสูงของหลังคาอยู่ที่ประมาณ 3 เมตร จนถึง 3 เมตร 10 นะคะ ระยะตั้งเสานะคะ เราตั้งเสาให้ห่างกันไม่เกินประมาณ 6 เมตรนะคะ บ้านลูกค้านะคะสร้างออกมาสวยนะคะ เป็นสไตล์นอร์ดิกนะคะ ก็ลูกค้าเลือกสีของหลังคาเนี่ยเป็นสไตล์มินิมอลโทนมินิมอลนะคะ ก็เลือกสีเทาสีโทนเดียวกับตัวของตัวบ้านเลยทำออกมานี่คือ สวยสวยนะคะ สวยเลยสวยแน่นวิ ราคาต่อเติมวัสดุไวนิลปัจจุบันนะคะตารางเมตรละ 2,600 นะคะ 2,600 ของเราเนี่ยคือรวมไฟรางน้ำสแตนเลสท่อน้ำทิ้งช่องผนังกันน้ำย้อนครบนะคะ ไม่รวมงานเสาเข็มฐานรากอย่างเดียวนะคะ โครงเหล็กหลังนี้นะคะ เราใช้เหล็กกัลวาไนซ์นะคะ จริงๆแล้วคือลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าจะใช้เหล็กกัลวาไนซ์หรือว่าจะเป็นเหล็กดำก็ได้ในราคาที่เท่ากันนะคะ ตอนนี้ทีมงานของเรากำลังต่อเติมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันแบบเร็วๆกันดีกว่านะคะ ไปกันเลย
Muliwa, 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 muliwa. Mwana gwe. Mbesunga. Wembalabirako wonna mbeera mbesunga. Mbesunga. Wembalabirako wonna mbeera mbesunga. I welcome you to the land of freedom. I welcome you to the land of peace. The waters, the black land, the green land, the sweet food, the energy. Mbesunga. Wembalabirako wonna mbeera mbesunga. Mbesunga. Wembalabirako wonna mbeera mbesunga. Kambesunge. Kanechange. Tuzine, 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 tuzine. Muje, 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 muje. Ova Uganda yaffe, Congo, Burundi, Rwanda, Kenya na Tanzania, Nigeria, Morocco, Zimbabwe, Zambia, Chad yonna, Ethiopia tutuka, wuyo South Africa, kona, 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 kona. Mbesunga, wembalabirako wonna mbeera mbesunga. Abagenyi, abagenyi, mbesunga.